เรียนทุกคนนะคะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะมาต่อกันในเรื่องของรามเกียรติ์นะคะเราจะมาดูทั้งที่เป็นร้อยกรองและการถอดคำประพันธ์เป็นร้อยแก้วนะคะ เนื้อหาเรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มจาก มาดูตรงนี้ก่อนเอาทำไมเขาใช้คำว่าบัดนั้นคะใช้คำว่าบัดนั้น เพราะว่าตัวละครนั้นก็คือมัจฉานุ ซึ่งเราถือว่าเป็นตัวละครที่มีความสำคัญรองลงมานะคะเอาบัดนั้นมัจฉานุผู้ใจแก้วกล้า ซึ่งอยู่ในสระคงคา เป็นด่านรักษาชั้นใน ตราตรีเที่ยงคืนเคยเที่ยว รถเลี้ยวกระเวนทางใหญ่ ก็สำแดงแผงฤทธิ์เกรียงไกร ขึ้นไปจากท้องชลธาร ถึงขอบสระก็หยุดอยู่ แลดูไปทั่วทุกสถาน เห็นวานรเผือกผู้อหังการ ล่วงด่านผ่านทางเข้ามา โกรธากบฟันกระทืบบาท ทำมันนาดออกมาขวางหน้า แล้วร้องประกาศด้วยวาจา เหวยให้พาราชัยชกัน ตัวเองมานี้จะไปไหน ไม่กลัวชีวาจะอาสัน องอาจล่วงด่านกุมพัน ครูจะอ่านให้ยับลงกับกร เรามาดูคำศัพท์หน้านี้ก่อนนะคะเอาเริ่มจาก สระคงคา คงคาก็แปลว่าสระอะไรคะ ก็คือสระน้ำ ราตรี ราตรีก็คือแปลว่ากลางคืน ชลธารก็แปลว่าน้ำนะคะ กระทืบบาทคือกระทืบเท้า อาสันแปลว่าตาย เอาเรามาดูนะคะว่าเอาเนื้อหาเป็นอย่างไร เอามัจฉานุได้ขึ้นมาจากเมืองบาดาล เมื่อขึ้นไปถึงขอบสระ ก็ได้มองไปรอบๆเห็นวานรเผือกตนหนึ่ง ก็หมายถึงอนุมานนะคะ มัจฉานุโมโหมาก จนกัดฟันกระทืบเท้า รีบมายืนขวางทางไว้ แล้วเอ่ยถามวานรเผือกก็คือถามอนุมานว่า เป็นใครมาจากไหน ผ่านด่านยักษ์มาได้อย่างไรนะคะอ้าวต่อไป บัดนั้นคำแหงอนุมานจานสมร เห็นลิงน้อยขึ้นจากสาคร ห้างอวดฤทธิรอนอหังการ จึงคิดว่าวานรนี้ เหตุใดมีหางเป็นมัจฉา รูปทรงองอาจประหลาดตา ถ้อยคำหยาบช้าทะนงใจ จึงร้องว่าเหวยให้ลิงเล็ก จะเจียมตัวว่าเด็กก็หาไม่ มึงอย่าขวางหน้ากูไว้ ถอยไปให้พ้นให้สาทาน เรามาดูคำศัพท์ก่อนนะคะ เช่นคำว่าชาญสมร อ่าคำว่าชาญสมรหมายถึงอะไรคะ ชาญสมรหมายถึง มีความชำนาญด้านการต่อสู้ ต่อไปคำว่ามัจฉา มัจฉาก็แปลว่าปลา สาทานก็แปลว่าต่ำนะคะเราจะถอดคำประพันธ์หน้านี้ได้ว่า เมื่ออนุมานเห็นมัจฉานุก็เกิดความสงสัยว่าทำไมจึงมีรูปร่างประหลาด มีตัวเป็นลิงแต่หางเป็นปลาและตะโกนบอกมัจฉานุว่าตัวเล็กแค่นี้ให้รู้จักเจียมตัวรีบหลบไปอย่าได้มาขวางทางไว้ ต่อไปปรากฏว่าบัดนั้นมัจฉานุฤทธิไกรใจหาญได้ฟังกิ้วโกรธคือไฟการตบมือฉัดฉานแล้วตอบไป ถึงตัวกูน้อยเท่านี้จะกลัวฤทธีเองก็หาไม่ อย่าพักอาจองค์ทะนงใจใครดีจะได้เห็นกัน ว่าแล้วสำแดงเดชาพระสุธาบาดาลไหวหวั่น โผนโจรรุกบุกบัน เข้าไร่โรมรันราวีเรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ อ้าวคำว่ากลิ้วกลิ้วก็คือโกรธ ต่อไป อ้าวคำว่าพระสุธาพระสุธาจะแปลว่าพื้นดินบาดาลก็คือแผ่นน้ำคำว่าโรมรันก็คือการต่อสู้เอาเรามาดูกันนะว่าใครต่อสู้กับใครนะคะเอามัจฉานุเมื่อได้ฟังอนุมานพูดก็โกรธมากเราดูจากตรงไหนคะว่าโกรธมากก็คือได้ฟังกลิ้วโกรธคือไฟการนะคะแล้วตอบกลับอนุมานไปว่า ถึงตัวข้าจะน้อย ก็คือตัวเล็กแต่ก็ไม่ได้หวาดกลัวตัวท่านเลยเมื่อพูดเสร็จแล้วก็สำแดงอิทธิฤทธิ์ให้อนุมานดูจนพื้นดินและแผ่นน้ำสั่นไหว จากนั้นมัจฉานุก็เข้าไปโจมตีอนุมานนะคะหน้าต่อไป บัดนั้นอนุมานผู้ชาญชัยศรีกลิ้วโกรธพิโรธดังอัคคีขุนกระบี่รับระปะทะกร แกล้วคล่องว่องไวทั้งสองข้างต่างคนต่างหารชาญสมรถ้อยทีถ้อยมีฤทธิรอนต่อกรไม่ลดละกันนะคะเริ่มจากคำว่าพิโรธพิโรธก็คือโกรธอัคคีก็คือไฟนะคะ ทีนี้ปรากฏว่าอนุมานเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็โกรธมาก รีบรับมือมัจฉานุที่เข้ามาโจมตีและต่างตนต่างต่อสู้กันไม่มีใครยอมใครเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเรื่องอนุมานนะคะในส่วนของ ตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์นะคะซึ่งวันนี้นั้นคุณครูจะขอจบการนำเสนอไว้แค่นี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคาบต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ